สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ วู้มื้อนี้กินปลาส้ม ส้มปลาขาว ส้มปลาส้ม ส้มปลาสร้อย ปลาขาวสร้อย ส้มปลาขาวสร้อย จากนี้เลยแซ่บอีสานบายน้องนุชเหมือนเดิม น้ำลายแตก น้ำลายแตก ใส่จักปีนจักคำก่อน กระปุกเดียวเด้นี่เธอ กระปุกเดียวได้บักหลายนึงแม่ อืม เฮ็ดดีดี เฮ้ย อืม เห็นคนสนใจเยอะมาก ก็เลยเอามารีวิวซะ ของแซ่บอีสานบายน้องนุชนะคะ กระปุกนี้ เก้าสิบ บาท กระปุกใหญ่ๆได้เท่านี้เลยเนี่ย เก้าสิบ บาท อืม สองกระปุกร้อยแปดสิบบาทส่งฟรี เบิ่ง เต็มมัดหยัด เต็มนี่เลย ซื้อกระปุกเดียวค่ะส่งยี่สิบเก้าบาท ซื้อกับสองกระปุกโลด สองกระปุก ส่งฟรี ร้อยแปดสิบ คุ้ม สมพอดีแซ่บ ไม่คาว โตแข็งแบบนี้เลย อืม ไม่แพงด้วย โอ้ย ฮ้อน ราคานี่น่าฟัง อืม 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 เก้าสิบบาท สองกระปุกส่งฟรี เบิ่งนำล่ะ ตัวงามบ่ อืม ตัวงามคัก นอกจากปลา ปลาส้มปลาขาวนี่ ส้มปลาขาว ส้มปลาส้มสอยนี่ ปลาขาวสอยนี่ ปลาจ่อมเขาคือ the best เลยนะ จะบอกให้ อืม อืม ตัวแข็งดีดี บ่คาว ทำดี ก้างถ้าเป็นแล้วกินได้เลย ปลาอันนี้น่ะ อืม ครับ เขาสิมี ปลาจ่อม ส้มปลาน้อยนะ ตัวขาวใส เขาเฮ็ด คุณยายเฮ็ดเป็นวิธีโบราณ ไม่ใส่สารกันบูดกันเสียใดๆเลย ใส่น้ำมาเขา ใส่น้ำซาวเขากับเกลือ หอมกับกระเทียม นอกจากนี้บ่ แจ่วปลาร้า จะเป็นแจ่วสุกหรือแจ่วดิบ มี กระปุกเท่านี้ละร้อยหนึ่ง คือกันนี่ล่ะค่ะ เออ เอาเงินครึ่งโลได้มั้ง พอซื้อแต่ว่า ขายบ่แพงพร้อม ราคาจับต้องได้อะ เป็นแบบว่า ทำกันในครอบครัว เพิ่นก็เลยขายราคานี้ได้นะ บ่ได้เอากำไรหลาย แซ่บ แจ่วบองเลาก็แซ่บ แซ่บอีสานบายน้องนุช บางคนทำไม่เป็นเหม็นคาวเลยนี่ ตัวไม่แข็ง ไปเป็นปลาร้าก็มี อืม นี่ตัวดีดีเลิศเลย แม่เราเฮ็ดดีดี เดี๋ยวถิ่มช่องทางการสั่งซื้อไปให้ค่ะ บักจุ่มหม้อ ข้าวข้อพี่อ้าย คักตัวละแซ่บ เอาไปชุบแป้งทอดก็อร่อยชุบอันไข่ทอดนะ อืม เป๊ะ คักนี่ เบิ่งโตมัน ขาวๆแบบนี้เลย แข็งๆโตแข็งๆ บ่ได้เฮ็ดง่ายๆเด้อจ้ะเนี่ย ก็สิได้ ยัดใส่กระปุกนี่จนเต็มมัดยัดกระปุกเดียวได้บักหลาย กระปุกเดียวก็เก้าสิบบาท ค่าส่งยี่สิบเก้าบาท เป็นร้อยสิบเก้าบาทแม่นบ่ แต่ถ้าซื้อสองกระปุกส่งฟรีเลยร้อยร้อยแปดสิบ ประหยัดเงินอีกยี่สิบเก้าบาท ค่าส่ง คุ้มกว่ากัน ควักควักเกล็ดออกดีดี อืมถามมาหาลายลายเนี่ย บอกเอาเด้อเนี่ย แซ่บอีสานบายน้องนุช เดี๋ยวสิทิม ช่องทางใต้คอมเมนต์ค่ะ อืม The best เอาไปหมก ก็แซ่บ บ่หมก กับแกล้มก็คัก โอ้ กับบักพริก คักแท้ พู้นน่ะ โตมันนี่เลือดแห้ง บ่คาวเลย อืม พอละ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆค่ะฝากด้วยนะคะ แซ่บอีสานบายน้องนุช เป็นปลาส้ม ส้มปลาขาวแซ่บแซ่บไหม ต้องต้องต้องจัดนะคะขอบคุณค่ะ